สวัสดีค่ะทุกคนนะเข้าสู่ช่อง herb krittamed นะคะทุกคนค่ะซึ่งบอกเลยวันนี้พิเศษมากๆนะคะทุกคนเป็นการแต่งหน้าที่มีความสวยแบบเซ็กซี่มากนะคะทุกคนแบบจึ้งนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมาใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะทุกคนเป็นการแบบว่าแต่งหน้าแบบครบองค์ประกอบจริงๆนะคะทุกคนค่ะขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะทุกคนคอนแทคเลนส์ลายนี้เลยทุกคนสีสวยมากแบบจึ้งมากนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เลยนะคะทุกคนใครสนใจก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะทุกคนค่ะตัวนี้จะเป็นขนาด 14.5 นะคะทุกคน นี่นะนี่อันนี้ก็จะเป็นสี Mirage Grey นะคะทุกคนค่ะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะสีตัวต่อไปก็เป็นสีตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะทุกคนสีน้องสวยมากนะคะทุกคนมีความแบบน้ำตาลน้ำตาลนะคะทุกคนสีนี้ก็คือสี Moonlight นะคะทุกคนค่ะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนตัวนี้เนาะจะเป็นขนาด 14.2 นะคะตรงนี้นะคะทุกคนค่ะนี่นะ
สีตัวต่อไปก็เป็นสี Ember Brown นะคะทุกคนค่ะเนาะนี่นะ
อยู่ที่ 14.0 นะคะทุกคนสีอยู่ตรงนี้นะ บอกเลยสีน้องตรงนี้ก็สวยมากนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่คอนแทคเลนส์ให้ทุกคนก่อนดูก่อนตัวอย่างสีหนึ่งแล้วก็ไปแต่งหน้ากันให้เสร็จครบองค์ประกอบนะคะสีที่เราจะมาใส่ก็คือสี Moonlight นะคะทุกคนค่ะเนาะตัวน้องเห็นใกล้ๆก็จะแบบนี้เลยนะคะทุกคนมีความจึ้งมากนะคะทุกคนค่ะเนาะนี่นะคะตัวนี้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่าค่ะนี่นะคะทุกคนแล้วก็ใส่ไปข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะก็คือง่ายมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ข้างนึงแล้วกลับมาเจอกันค่ะเอาละค่ะทุกคนแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่า จึ้งมาก จึ้งแบบนี้เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะทุกคนแบบว่าสายฝอสายจึ้งนะคะทุกคนแบบตกใจนะคะทุกคนค่ะเก็บผมเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนก็ก่อนแต่งหน้าเราก็จะฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดสเปรย์น้ำแร่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทุกคนเนาะเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งหน้าแบบจึ้งๆกันนะคะทุกคนผิวก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะทุกคนแล้วก็จะปัดแก้มกันนะคะด้วย ตัวเหมือนตัวเดิมนะคะทุกคนสีชมพูนะคะตัวนี้เลยนะคะทุกคนค่ะจึ้งมากนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็ปัดแป้งก่อนนะคะทุกคนค่ะแล้วค่อยไป contour นะคะ ต่อไปแล้วก็มา contour กันนะคะทุกคนค่ะวันนี้ contour จะจึ้งๆหน่อยนะคะทุกคนเพราะวันนี้ตาเราแน่นมาก เอาละค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้า contour จมูกเรียบร้อยนะคะทุกคนต่องานตานะคะทุกคนค่ะงานตาวันนี้ก็จะแต่งโทนน้ำตาลเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะจึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะเนาะก็คือคัดเบ้าไปเลยนะคะสีน้ำตาลไปเลยนะ สวิงหางออกไปเลยนะคะทุกคนค่ะสวิงออกอย่างนี้นะ ยาวๆได้เลยทุกคนจะเวอร์ได้เลยเนาะ อ่ะอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราใช้สีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะในการแบบ เพิ่มมิติตรงปลายหางนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ ทำให้สวิงอ่ะออกดำๆนะคะทุกคน นี่นะอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะให้ปลายปลายมีความเข้มมากขึ้นนะคะแบบเพิ่มแบบ layer นะคะแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดมาให้มันสวิงหางมีความแหลมจึ้งนะคะแล้วเขาจะเขียนอายไลเนอร์นะคะ สวิงหางออกไปเลยนะคะทุกคนค่ะ นะคะทุกคนเราก็ไปติดขนตาปลอมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าวันนี้จึ้งมากนะคะ ทุกคนการที่ติดขนตาก็ต้องเป็นของบอกต่อนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นขนตาของบอกต่อนะคะ ทุกคนแบบว่า คือดีมากจริงๆนะคะ ทุกคนใส่แล้วแบบสวยจึ้งเลยอะทุกคนค่ะแล้วก็มาปัดมาสคาร่ากันนะคะ ทุกคนค่ะเนาะปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างนะคะเพื่อความจึ้งเพื่อความแน่นนะคะ ทุกคนค่ะ วิธีการของเรานะคะ ทุกคนก็คือทำให้แบบจึ้งใช่ไหมคะทุกคนคือติดขนตาปลอมไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วค่อยปัดมาสคาร่าเอาขนตาจริงกับขนตาปลอมอ่ะปัดติดกันไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะมันจะได้แผ่แบบว่าจึ้งๆเหมือนกับเนียนไปเลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ขนตาล่างเราใช้วิธีการยึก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 นะคะ ทุกคนค่ะดูนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเอาแปรงที่หัวแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะในการจัดทรงขนตาล่างให้มันสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะไปทาลิปสติกกันนะคะทุกคนลิปสติกที่เราใช้ก็จะเป็นสีนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะ กับสีนี้นะคะ ทุกคนของโอไมตินนะคะ ทุกคนค่ะสีออกแบบนุดๆน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ทุกคนในการทาแบบ blend ข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปทาลิปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็ทาลิปสีโอไมตินอย่างเดียวนะคะ สีก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าจึ้งอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเราจะมาทาตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะสีนี้นะคะ blend ข้างในนะคะ ทุกคนค่ะให้แบบมีความแบบ จึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็ไปเขียนคิ้วทุกอย่างแบบเสร็จครบองค์ประกอบทาลิปสติกเรียบร้อยนะคะ ทุกคนแบบผมเลยสวยจึ้งมากจริงนะคะค่ะลุคนี้ก็คือออกงานแล้วจึ้งมากแบบ ตาก็คือแบบวาวพุ่งสะดุ้งออกมานะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่าสีนี้สวยคอนแทคเลนส์สีนี้สวยมากนะคะ ทุกคนค่ะ สีนี้ก็คือสี Moonlight นะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ใส่สบายมากนะคะ ทุกคนค่ะสามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ description นี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เราทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนหรือว่าทุกคนจะสนใจสี Ember Brown ก็ได้นะคะ ทุกคนแบบสวยจึ้งเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะรุ่นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ ทุกคน ขออนุญาตบอกนะคะทุกคนว่า finish look ตัวนี้สวยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนแบบว่าหน้าผมวันนี้ก็คือจึ้งมากนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคอนแทคเลนส์สี Moonlight ก็บอกว่าจึ้งมากๆเหมือนกันนะคะทุกคนให้ทุกคนดูใกล้ๆชัดๆนะเดี๋ยวซูมนี่นะคะ ทุกคนทุกคนก็ได้เห็นคอนแทคเลนส์ใกล้ๆแบบชัดๆแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็คือแบบ บอกเลยว่าจึ้งมากๆนะคะ ทุกคนให้ทุกคนดูนะ เห็นปะสวยมาก บอกเลยว่าสายฝอสุดๆใส่แล้วแบบว่ามันขึ้นหน้ามากขึ้นกล้องสุดๆนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ทุกคนแล้วก็ซูมกลับมาเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปทดลองใส่สี
Ember Brown นะคะ
นะคะ ทุกคนนะก็คือเป็นโทนแบบโทนออกน้ำตาลเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าลายนี้จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นขอบด้วยนะคะ ทุกคนคงจะใส่ฝอจึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราลองใส่กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาตอนใส่สี Ember Brown กันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพกันเลยดีกว่าค่ะ let's go นะคะทุกคนค่ะเราก็ได้ใส่มาที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนสี Ember Brown นะคะ ทุกคนไซส์นี้ก็จะเป็นใคร 14.0 นะคะ ทุกคนก็จะพอดีกับลูกตาเลยนะคะ ทุกคนค่ะให้ทุกคนดูเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู finish look ของสี Ember Brown กันดีกว่าค่ะ ต้องบอกนะคะทุกคนว่าสีสวยมากด้วยทุกคนดูแบบสวยจริงๆอะทุกคนคือแบบมีความน้ำตาลน้ำตาลแบบมีการเล่นตัดขอบขึ้นมานะคะ ทุกคนทำให้ดูแบบมีความแบบ จึ้งขึ้นมาอีกขั้นระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะบอกเลยว่าสวยมากจริง ๆนะคะ ทุกคนสามารถไปหาสั่งซื้อได้เราทิ้งลิงก์ทั้ง3ลายลวดลายไว้ให้นะคะ ทุกคนก็คือมีสี Moonlight นะคะ Ember Brown แล้วก็สี Miss Range Gray นะคะ ทุกคนค่ะไปดูใต้ลิงก์ description ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าสวยจึ้งมากเลนส์เขาก็นิ่มใส่สบายมากๆนะคะ ทุกคนค่ะเนาะค่ะทุกคนแล้วก็กลับมาใส่สี Moonlight แล้วนะคะทุกคนเพราะเราชอบสี Moonlight มากจริงๆนะคะ แนะนำเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้สั่งซื้อแล้วก็ไปลองใช้กันจริงๆนะคะ ทุกคนคือสวยมาก คือแบบเหมาะกับลุคคนนี้ไปเปลี่ยนเป็นลิปกลอสมาแล้วดูแบบ เนี้ย ดูแบบเนี้ย แบบเนี้ยทุกคนก็จะ feel ว่าแบบ จริตมันมาเลยทุกคนถ้าเราใส่ลิปกลอสใช่ป่ะเราก็ใส่ทาคอน คือจริตมาเลยทุกคนถ้าเราใส่ลิปกลอสใช่ป่ะแล้วเราก็แบบทำแบบใส่คอนแทคเลนส์สี Moonlight นี้นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็แต่งหน้าแบบโทนแบบนี้ ให้ทุกคนดูเองแล้วกันเนาะแบบไม่พูดมากเนาะก็คือแบบสวยมากจริงนะคะ ทุกคนค่ะแบบจึ้งตะลึงตาแตกปัวรัวกัวมากๆนะคะทุกคนค่ะก่อนที่จะจากลากันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมฝากคอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะสามารถไปสั่งซื้อก็ได้ใต้ลิงก์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีลายอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ทุกคนค่ะเพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์ Shopee กดดูที่หน้าร้านค้านะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็คือบอกเลยนะคะว่ามีหลายลายมากๆนะคะไปหาสั่งซื้อกันได้นะคะ ไม่แรงเลยนะคะ ทุกคน วันนี้บ๊ายบายฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ